ไง ก็เป็นพระธาตุ แต่ก่อนไปเยี่ยมแม่เครือแม่เครือเอาผมมาให้ดูผมผู้ขา <laughs> กอดกันด้วยลูกตาวันนะวะ เป็นพระธาตุ เอาไปมาตัดเล็บออกมาก็เป็นพระธาตุอย่างที่ ถ่ายรูปไว้ให้ดูอยู่ที่ อันนั้นโชว์หมดเลยนะของหลวงตาหมดเลยนะ เล็บเป็นพระธาตุ ผมเป็นพระธาตุเลือดเจาะออกหมอสมชายไปเจาะเนี่ยเอาไปให้เขา ไว้ก็เป็นพระธาตุ ไปล้างตา น้ำล้างตาเอามา ก็เป็นพระธาตุ น้ำเสลดเป็นพระธาตุ ฉี่เยี่ยวนี่ก็เป็นพระธาตุเป็นหมดนะ เราก็เห็น ละสังขารดับสังขารได้ตั้งแต่อายุ50 ปี1 พรรษากว่าๆนี่แหละ ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ได้ไปอะไร ก็ปฏิบัติอยู่เหมือนเดิมนะจนครบ88 ปี แล้วนึกว่าอะไรอะไรก็หมดแล้ว ดับขันธ์ห้าได้แล้ว ละขันธ์ห้าได้แล้ว ละอุปทานขันธ์ห้าได้ ดับอวิชชาได้แล้ว เราจึงผ่อนลง แม้แต่เราผ่อน ลงเดี๋ยวนี้ก็ลูกศิษย์ลูกหาที่ทำอยู่ที่วัดนี้ก็ยังไม่เท่าเราผ่อนดูนะ ไม่ขยันเท่ากับเราหยุดแล้วเนี่ย อันนี้มันละขันธ์ห้าได้แล้ว จิต ละอุปทานขันธ์ห้าได้แล้วเอาขันธ์ห้าไปทำบุญ ก็ไม่เป็นบุญแล้ว เอาขันธ์ห้าไปทำบาปก็ไม่เป็นบาปแล้ว เพราะไม่มีเราอยู่ในขันธ์ห้าดับตัวเราตัวกูดับตัวอวิชชาได้แล้ว เป็นเพียงกิริยาอาการของธาตุของขันธ์เฉยๆทำอะไรก็ไม่เป็นกรรมอีก ท่านเรียกว่า ยังพูดว่าอ๋อ ไปเห็นอันนี้ก็ลองอ๋อขึ้นมาอ๋อ อโหสิกรรม ได้ยินไหมอโหสิกรรม เอาขันธ์เอาธาตุไปทำบาปทำบุญมันมีบาปมีบุญมีกรรมอีกแล้ว จิตอยู่นอกรักเนื้อชังนอกธาตุเนื้อขันธ์นอกบุญเนื้อบาป จึงเป็นอโหสิกรรม คำว่าอโหสิกรรม ใช้ได้เฉพาะพระอรหันต์เท่านั้น ไม่ใช่ปุถุชนมาขออโหสิกรรมเด้อขออโหสิกรรมเด้ออโหสิกรรมยังไงจิตยังไม่ถือเอาขันธ์ห้าเป็นตัวเป็นตนอยู่อุปทานขันธ์ห้าอยู่ ทำอะไรก็เป็นเราทำหมดทำบุญก็เป็นทำให้เราทำบาปก็ให้เรา มันจึงเป็นกรรม พระอรหันต์นี่ไม่ยึดถือละอุปทานขันธ์ห้าไม่แล้วไม่มีตัวตนอยู่นี่แล้วไปทำอะไรจึงเป็นอโหสิกรรมอันนี้พูดนี่อโหสิกรรมให้พากันเข้าใจเด้อ หลวงตายังไม่ค่อยใช้อโหสิกรรม เพราะมันเป็นเรื่องของพระอรหันต์เท่านั้นอโหสิกรรม ให้หูจักเด้อมู่มหาอยู่นี่ก็หลายอยู่ดอกว่า <laughs> อันนี้แหละพูดให้ฟังไม่มีอะไรนะวันนี้ก็ หลวงตาก็ดี เห็นญาติพี่น้องญาติธรรมลูกศิษย์ลูกหาทุกคนทุกท่านมารวมกันแสดงมุทิตาจิตให้กับหลวงตามุทิตาแปลว่าแสดงความยินดี พอใจว่าหลวงตาได้อายุ80 ปีแล้วมาขออนุโมทนาแสดงความยินดีด้วยวันนี้นะ นี่แหละคำว่ามุทิตาแปลว่าขอแสดงความยินดีที่หลวงตาอยู่ได้มาครบ80 ปีวันนี้นะ ได้80 ปีได้วันนี้นะ มื้ออื่นก็ย่าง81แล้วเนี่ย <laughs> เอาคงไม่มีอะไรเนาะมาแล้วก็ขอให้พวกเราจงเป็นผู้มีกายดีหนึ่ง วาจาดีสอง ใจดีสามนี่ คำสอนของพระเจ้ามีสามอย่างเท่านี้ ผู้มีกายดีวาจาดีใจดี นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเราท่านทั้งหลายทำกายให้ดีวาจาให้ดีใจให้ดีได้ ผู้นั้นก็เรียกว่าภิกษุในธรรมวินัย หรือเป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วนี่แหละพรอันเลิศพรอันประเสริฐที่สุดนะ ผู้จะไปเป็นพระอรหันต์ก็ต้องปฏิบัติกายดีวาจาดีกายประเสริฐวาจาประเสริฐ จนไปถึงเป็นผู้ ละสักกาย ละสักกายทิฏฐิได้จนเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ ขั้นสุดท้าย เห็นว่ากาย สักแต่ว่ากาย ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนอยู่ในนี้ ใจก็สักแต่ว่าใจ ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนอยู่ในนี้ กายใจไปทำอะไรไม่เป็นบุญเป็นบาปตาเห็นรูปก็ไม่มีใครเห็นหูได้ยินเสียงก็ไม่มีใครได้ยินเพียงแต่ รูปกับนามอิงอาศัยกันเกิดอัญญมัญญปัจจัยเท่านั้นนะ เอาเด้อกายดี วาจาดีใจดีเอาจะให้พรหน่อยแบบนี้เนาะ ฮะ
โยมพ่ออรุณ เจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพใหญ่ ครับ 10 อัน มาทั้งคณะเลยก็ได้
ต้น เหรียญสองอันเอาไปให้มันขึ้น เอามาดู เดี๋ยวรอแป๊บเดียวต้นอยู่นี่บ่ เหรียญสองอันที่ให้เอาเขาไปไว้นี่มันขึ้นนี่ เหรียญทองคำกับเหรียญ เงิน มีสองอันจะยกให้ เหรียญทองคำให้ พ่ออรุณ เหรียญเงินจะให้แม่ เอามาพร้อมกันเลย นอกจากนั้นพวกเราจะได้ทุกคนนะ
ให้ก่อน
ให้พอแล้วจะ แจกหมด
เตรียมที่กัน
นั่นละเป็นของติดไม้ติดมือไปเป็น รูปเหมือนของหลวงตาองค์เล็กๆนะ อ้าว อันนี้ก็แยกให้ ไปให้บริวารอีกแล้ว ให้อย่างอีก
นี่ครับ สีเหลืองๆของอันนี้สี
อันนี้ ให้พ่ออรุณ องค์นี้ให้แม่ มีสองอันนี่แหละเขาเอามาให้พิเศษ ฮะ